โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VORAVi Channel นะครับก็ วันนี้นะครับก็ได้ตัวมาเล่นอีกแล้วนะครับเจ้าของตัวไม่ว่างลงเนาะ ก็ฝากผมมา ให้ลงวอลให้หน่อยนะครับก็บอกว่ากำลังเดือดเลยนะครับคุณวิเอาไปลงเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวละครมาเล่นนะครับก็คือเป็นตัวของคุณอาร์มนั่นเองนะครับก็เป็นตัวธนูเซียน7เนาะ นะครับรอบที่แล้วเราลงไปเนี่ยคือธนูเซียน6นะครับก็รอบนี้เป็นเซียน7เนาะก็ถือว่า น่าจะมันนะ คาดว่าน่าจะมันนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นไก่หรือเปล่านะครับของโหดแต่เล่นไก่อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับก็ เดี๋ยวเรามาชมกันนะว่าภายในเกม Yulgang นะครับเซิร์ฟพยัคฆ์นะครับ ของเซียน7เนี่ยจะเดือดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งดอก กดยาอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคนะครับกดดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดยาเนาะเจ้าของบอกว่ากดได้หมดเลยคุณวิกดได้เต็มที่เลยนะครับขาดเหลืออะไรนะครับกดได้หมด นะครับก็น่าจะมีเซตนี้นะผมว่านะครับเจ้าของเตรียมไว้ให้ นะครับแล้วก็ มีไว้เนาะไว้ช็อคนะครับ ก็มียาป่าเนาะยาป่าเดี๋ยวผมกดยาป่าก่อนละกันนะครับเลือกอันที่มันเป็น20นาทีเนาะ นะครับ บัฟลักนานๆนะครับกดได้เลยเนาะอึ๊บ ปัน3นะครับกดได้เลย ครับกำจัด นะครับกำจัดวิญญาณนี่กดได้เลย นะครับ มีอะไรอีกอ่ะ ไม่ได้ลงนานนะก็อาจจะมึนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้ช่องเรากดตอนประตูเปิดเนาะ บวกประดับนะครับบวกประดับบวก4กดไป กดไปนะครับ แล้วก็ยาป่า10นาทีครับอันนี้2อันนี้ค่อยกดละกันนะครับ บัฟก่อนเนาะ โอเค โอเคเอาหมอแอปก่อนนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะบัฟรักนานๆกดยังกดแล้วเนาะ โอเครักนานๆเรามีแล้วนะครับ ตัดเทวะใส่ตัดเทวะด้วยนะครับ มีอะไรอีก ลืมนี่ ของดีมันอยู่นี่ ของดีตรงนี้นะครับเรากดกล่องก่อน ครับเลือด 30,000 นะ 30K น่าจะพร้อมนะ นะครับ30 วินะครับเดี๋ยวเรากดไว้กับยาป่า นี้เพิ่มก่อนนะครับ 10 นาที นะครับแล้วก็ยาป่าหญิงนะเดี๋ยวเราค่อยกดนะครับ โอเคนะครับ กดไว้ช็อคนะครับคัมภีร์ โอ้โหนี่มันตึกนะ นี่มันตึกนะครับ5แถวไปอาจารย์หนู เค โอ้โหไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เขาบอกว่าคุณวิระวังส้นตีนนะ โอ้โห คุณวิระวังส้นตีนนะ อือหือ อือหือ โดนพวกกระโดดถีบ อือหือ โอ้โห โดนหันกวางนะ โอ้โหเดือดจัด เฮ้ย นี่มันอะไรครับเนี่ยไม่ได้เล่นเลยกูยิงใครตายไหมเนี่ย โอ้โห ตึงเกินได้ไหม ยิงไปก่อน ยิงอื้อหือโดนนินเสียบ ได้แล้วทุกคน ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่น่ารอด อือหือ โอ้โหหมูสนามเลย หมูสนามดีๆเลยเราเนี่ยตอนเนี้ย นี่ไงในหนึ่งตัวอื้อหือโดนหมัด กระซวกเขาให้ โอ้โห เล่นไม่เป็นเลยเซียนเจ็ด <laughs> เขาไปกินอะไรมาวะ เออมานี่ไง นี่ไงนินจา ยิงแม่งเลยนี่ไงนี่ไง ปับเขาให้ อือหือ ก็ถามว่า สนุกไหม นะครับส่วนตัวผมมองว่าเล่นยาก <laughs> แต่มันเดือดดีนะมันเดือดคนเยอะนะครับแล้วก็ damage นี่ล้นๆเลยนะครับ นี่ไงหนึ่งไป ไปดิ กูก็ยิงตายเหมือนกัน หมัดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย พี่หมัดเขาแม่ง <coughs> โอ้โห พี่หมัดเขาไม่ให้เล่นเลยว่ะพี่หมัดเขาจับตายเลยว่ะ เดี๋ยวฮิวก่อนนะ ไม่ข้างยังไม่ข้างนะครับเดี๋ยวฮิวก่อนสักครู่ ใกล้ข้างแล้วทุกคนรอแป๊บนึง โอเค ใกล้ข้างแล้วใกล้ข้างแล้วใกล้ข้างแล้ว โอเคไป ไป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  ยิง ไปไหนไรหนู แต่อาจจะน่วงๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเปิดตีฟาร์มด้วยนะ โอ้โห โดนสอยนะโดนสอยนะครับโดนตบ ธนูสอยนะ นี่แน่ตีหมอเหรอ วิ่งเข้าบ้านนะ ตีปั้นก่อน น่าจะให้ตีปั้นนะ นี่ตีปั้นก่อน เฮ้ยโดนแล้วกูโดนแล้ว โดนแล้ว แก้พิษดิแก้ดิ แก้ดิรออะไรละ10,000อ่ะเออแก้ก่อน โอเคได้ไป2ได้อีก1โอเค บังขายถั่วบังพี่บังอย่าเพิ่งโอ้โห แก้ไม่ทันนะ บังขายทั่ว บังพี่บังล่อกูแล้ว แต่เย็นพี่บังผมมาเล่นให้เขาพี่บังอย่าหมายหัวเยอะ อื้อหือส้นตีนนะครับน่ะโอ้โห ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมมาเล่นให้เขาเฉยๆ <laughs> มาแล้วเขามาในบ้านเราแล้ว เฮ้ยบ้านเออ แม่งไม่มีที่ยืนเลยกู เก็บบ้านเก็บบ้านเก็บบ้านก่อน หมอไปเก็บหิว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  โอเค อ้าวมาแล้ว หมัด โอเคไป เฮ้ยนินจา นินจา นินจาลงไป หิน โอ้โห3-4 ตัว แม่งเดินไม่ได้เลยทุกคน ยิงแม่งเนี่ยนี่ นี่แน่ นี่แน่โอ้โหสะท้อนเย็ดเช่ โอ้โห ไหนในบ้านเดือดไหม มี ถ้าจะได้แล้ว ยิงนี่ไงได้ไป2โอเคยิงปั้นกัน ไป หิน ปับ หินอีกตัวนึง ปับ ทวนโนโฮ นินจา มาดิมาดิ มาดิผมอยู่กับเพื่อนก่อน นี่แน่ นี่แน่อุ้ยเกือบตายนะสะท้อนนะครับเมื่อกี้ เอ้ยบังพี่บังพี่บังก่อนพี่บังเอาพี่บังก่อน ยิงไม่โดนพี่บัง ชิบหายแล้วพี่บังยาพี่บัง กูโดนดาบ <laughs> เอ้ย เจ้าของตัวละครบอกว่า เดือดเดือดเลยครับ <laughs> โอ้โหเดือดจริง นะ โอ้โห นี่ไงนินจาเหรอนินจา เฮ้ยโดนนิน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  ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บไม่โดน ปั๊บ เรียบร้อยได้อยู่ โอเค นะครับเดี๋ยวรอข้างแป๊บหนึ่ง ขอข้างก่อนไม่ไหวแล้ว เอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา พี่บังเข้ามาเฮ้ยพี่บังมา นี่ไงธนู เฮ้ยนินจา นินจาบังบอดบอดอะ เชี่ยพิษอะไร15,000 พิษ15,000แล้วผมจะยืนยังไงอะเลือด30,000โอ้โหอ้าวธนูมาดิธนู นินจา นินจาเหรอนินจาเหรอ โอ้โหพิษ30,000เช็ดเค ไอพิษ15,000เลือด30,000ก่อนตีก่อนตีก่อนตีปั้นก่อน ตีปั้นก่อนน่าจะชนะได้ ชนะได้ก็เฮียแล้วโอ้โหคนอย่างนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดือดเกิน บังอยู่ในบ้านนะ อีบังขายทั่วนี่แน่เจอผมเข้าไป ได้อยู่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  พี่หมัดหมัดพี่หมัดพี่หมัดมา พี่หมัด ตายไปดิพี่หมัด แม่งเอ้ยสู้ใครไม่ได้เลยกู เฮ้ย ทวนโนโฮอ่ะพี่บอลมาบอลเทน ไป พี่บังมาแล้ว ได้อยู่ตีปั้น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  เฮ้ยมัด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  เอาไป โอเคตีปั้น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  มีโอกาสชนะอยู่มีโอกาสชนะอยู่ โอเค มัน cancel ได้หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะธนูเนี่ยตอนเนี้ย น่าจะ cancel ได้ปะ นะ เออได้วะเหมือนจะได้นะ มันจะกระตุกอยู่อุ้ย โดนผมโดน เอ้ย ปั้นดิปั้นดิปั้นดิมีโอกาสชนะมีโอกาสชนะถ้าปั้นแตกเนี่ย เอ้ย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 โอ้โหแก้ไม่ทันนะ เนี่ยถ้าเกิดเราตีปั้นเนี่ยเรามีโอกาสชนะได้เลยนะ เนี่ยถ้าเราตีปั้นได้เนี่ย เออกูโดนได้ก่อนวะกูได้ก่อนวะ <laughs> เนี่ยตีปั้นได้ชนะได้เลยนะ เออมีโอกาสชนะนะเนี่ย เฮ้ยพี่บังมาพี่บังขายทั่วมาเออทุกคนยิงปั้นทุกคนกระหน่ำปั้นก่อน เออ เออ ไหวไหวทุกคนไหวผมรู้ทุกคนไหว เออ ยิงไป 26,000ไม่ตายเฮียแล้วโอ้โหรถเกาะ เอ้ย500แต้มห่าง500ทุกคนทุกคนต้องสู้ คน เออได้อยู่ โอเคทุกคนสู้เดี๋ยวผมยิตีปั้นให้ เอาแล้วใครวิ่งผ่านมาตีปั้นก่อน แต้มปั้นเราต้องชนะผมได้26ตัวนะผมฆ่าไป26ตัวเอง หมอเกิดกลางแม่งเลย นี่ไง อ๋อข้างผมหมดโอ้โหผมก็ว่าอยู่ทำไมผม ตีไม่เข้านะเมื่อกี้ ข้างหมดข้างหมด เฮ้ยพี่บัง พี่บังเออหือ แม่งเฮ้ย เฮ้ยเราแต้มเรานำแต้มเรานำไปต้องไปจังหวะนี้ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน แต้มเรานำแต้มเรานำ ยิง ยิงไป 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 หาใครยิงได้ยิงไป ได้อีก2ตัว กูโดนแล้ว โดนแล้วกูโดนแล้ว ยิงไป ยิงไปโนโฮ ได้อยู่ ได้อยู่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  นี่จ้า เฮ้ยเอาปั้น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 จังหวะนี้ต้องปั้น ถ้าเราตีปั้นตายเนี่ย แต้มเราจะนำเลย ชนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับได้ที่6นะครับโอ้โหฆ่าไป29ตัวนะครับตาย19นะครับก็เล่นอย่างมีสตินะครับ <laughs> แต่เดือดเกินนะครับเดือดมากนะครับค่อนข้างที่จะเดือดเลยนะครับก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของตัวละครด้วยนะครับที่เอาตัวมาให้ผมลงวอนั่นเองนะครับก็เป็นคุณอาร์มนั่นเองเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้สินค้าช็อปราคาถูกนะครับจะยาเวลยาวอยาฟาร์มนะครับหรือของแคทต่างๆนะครับฝากร้าน XL Mall ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ